ในร้านเรามีแค่คันเดียวนะครับมีรุ่นเดียวมีคันเดียวปีห้าสิบน่ะนะครับปีห้าสิบปีสองพันเจ็ดนะสิบกว่าปีแล้วคือ ไม่มีขยับน็อตเลยนะครับ ถ้าใครได้ขับรุ่นนี้ จะติดใจชอบใจเพราะว่าขับดีมาก ถ้าหลับตาฟังเสียงเครื่องสตาร์ทเนี่ยก็ Camry สองจุดสี่ ดีๆนี่เองนี่แหละนะครับอัตราบริโภคน้ำมันอัตราเร่งเครื่องเกียร์เนี่ยก็ feel feel คล้ายๆใกล้เคียงกันกับ Camry นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ปกติซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยหาสภาพที่สมบูรณ์อย่างนี้ยากนะครับสำหรับเจ้า Harrier สองสี่ศูนย์ จี คันนี้นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี วันนี้ลองเปลี่ยนออกนอกสายนะครับจากสาย สี่คูณสี่ มาอยู่กับสาย SUV กันบ้างนะครับวันนี้ผมอยู่กับ Mid Size SUV จากค่าย Toyota ซึ่งถือว่าเป็นรถที่นำเข้ามาแล้วได้รับความนิยม นะครับจนถึงปัจจุบันนะครับตลอดช่วงที่นำเข้ามาตลอดทั้งสี่ gen เลยนะต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมอยู่กับ gen ที่สอง ซึ่งเป็นรถที่ จะบอกว่าเช็คประวัติยังไงนายใช้เองนะครับ G จี เอ็ม ใช้งานเองแต่ไม่เป็นไรนะครับนายเขามีรถใช้งานหลายคันผมอยากจะรีวิวคันนี้เพราะว่าในร้านเรามีแค่คันเดียวนะครับมีรุ่นเดียวมีคันเดียวนะครับสำหรับเจ้า Toyota Harrier สองสี่ศูนย์ จี ปี สองพันเจ็ด คันนี้หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ เก่าเก็บที่สมบูรณ์มาก นะครับเก่าเก็บที่สมบูรณ์มาก ต้องบอกว่าคันนี้เป็นรถสีดำ ที่ น็อตยังไม่ได้แกะเลย นะครับอย่างที่บอกกันก็คือรถใช้งานในเมืองไม่ได้วิ่งทางยาวเท่าไหร่ นะครับวิ่งใช้งานในอุบลเรานี่แหละนะครับอุบลบ้างเมื่อก่อนเคยใช้งานที่กรุงเทพแต่กลับมาใช้งานที่อุบลพักใหญ่แล้ว นะครับก็ไม่ได้ไปวิ่งกับไม่ได้วิ่งแบบให้มันไปเจอสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ไม่มีเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นรถที่ใช้ในเมือง นะครับหลายคนเห็นโลโก้ Lexus นึกว่า อาร์ เอ็กซ์ ไม่ใช่นะอันนี้แต่งเอานะแต่งเอาแต่งเอาเดี๋ยวขอขออนุญาต confirm มันก่อนว่าที่ว่าประวัติดีสวยเดิมเป็นยังไงนั้นนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ห้องเครื่องให้ดู รุ่นนี้ได้รับความนิยมในบ้านเราด้วยเหตุอีกด้วยอีกหนึ่งเหตุผลก็คือมันเป็น รหัสเครื่องนะครับรหัสเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน Toyota Camry สองจุดสี่ บ้านเรา นะครับก็คือ สอง เอ แซด นะ สองพันสามร้อยหกสิบสอง ซีซี เนี่ยนะครับเปิดเครื่องหลายคนเฮ้ย วางเครื่องใหม่หรือเปล่าไม่ใช่อันนี้คือเครื่อง เหมือนกับเครื่อง วี วี ที ไอ Camry บ้านเราฉะนั้นแล้ว พอมาเป็นมือสองหรือรถยุทธรถใช้งานมาแล้วเนี่ย การดูแลบำรุงรักษาเองเนี่ย ค่อนข้างที่จะง่ายอะไรเยอะแล้วก็มีกลุ่มมีขับ ในการเข้าถึงชุดข้อมูลตัวนี้เหมือนที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับคันนี้เนี่ย ปีห้าสิบน่ะนะครับปีห้าสิบปีสองพันเจ็ดนะสิบกว่าปีแล้วคือ ไม่มีขยับน็อตเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคานนะครับสติกเกอร์นะครับ จากโรงงานถือทุกอย่างคือ สวยเนียนตานะครับสวยเนียนตามากแล้วก็ดูเครื่องนะครับยังไม่มีการรอยแกะนะครับ ยังไม่มีรอยแกะคือไม่มีการยังไม่เปลี่ยนถึงขั้นต้องเปลี่ยนประกงประเก็นเพราะว่ารถคันนี้ถือว่าใช้น้อยมาก นะใช้น้อยมากเพราะว่าจะบอกว่ายังไง นายผมใช้เองอะใครเห็นเห็นขับอยู่ทุกวันถ้าขับออกจากร้านปกติก็ ส่วนใหญ่จอดนะครับส่วนใหญ่จอดนะครับเป็นรถเก่าเก็บที่ถ้าใครได้ขับรุ่นนี้ จะติดใจชอบใจเพราะว่าขับดีมาก นะครับขับดีมาก มันเป็นรถที่ สไตล์ crossover นะครับไม่ได้เตี้ยจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้สูงจนเกินไปแล้วก็รูปทรงการออกแบบ ถือว่าเป็นต้นตำรับของ SUV ที่นำมาขายในบ้านเราเลยนะครับด้วยความเรียวนะครับแล้วก็ดูไซส์ที่ไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เกะกะพูดง่ายๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากดูการออกแบบไม่ว่าจะเป็นส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ aerodynamic นะครับลู่ลมได้ดี โฉบเฉี่ยวคล่องตัวนี่คือ อีกหนึ่งอีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้เจ้า Harrier หรือเจ้า Lexus อาร์ เอ็กซ์ ขายดีในบ้านเราก็ไม่แปลก นะครับคือเป็นรถที่ ใช้งานในชีวิตประจำวันก็ดีนะครับอาจจะมีทางขรุขระทางลุยบ้างนิดหน่อยก็พอไปได้นะครับเพราะว่าเป็นทรงสูงอยู่แล้วนะเป็นสีดำที่ได้มาสวยๆเลยคันนี้นะครับสวยๆเลยแล้วล้อก็อันนี้ก็ใส่โลโก้ Lexus เหมือนกันนะ <laughs> นะครับใส่โลโก้ Lexus ใส่โลโก้ของ อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับก็จะเป็นซีรีส์ยางสอง สาม ห้า หกสิบ สิบแปดนะครับก็จริงๆก็เป็นโลโก้โตโยต้าก็ใส่ได้นะครับแต่ว่าอยากให้มันดู นะครับดูหรูขึ้นมาหน่อยนะครับก็ซื้อแต่งมาเพิ่มนะครับไม่ใช่เดี๋ยวจะหาว่า เอามาหลอกผู้บริโภคหรือเปล่าให้ดูที่ นี่นะครับจุดที่เขาจะไม่เปลี่ยนเลยก็คือพวงมาลัย ผมเคยถามพี่ผมเนี่ยนะครับที่เขาเล่นรถกลุ่มนี้ก็คือ มัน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 แต่งได้หมดนะครับยกเว้นน่าจะเป็นพวงมาลัยนี่แหละเพราะพวงมาลัยรู้สึกเปลี่ยนได้ประมาณสี่ห้าหมื่นมั้งนะครับก็เป็นพวงพวงมาลัยโตโยต้าแล้วก็ภายในก็จะเป็นโทนแบบเบาะเบาะหนังแท้สีดำนะครับตกแต่งสลับกับลายไม้ก็สไตล์รถรถหรูรถ D segment นะครับเหมือนรถบ้านเรานะซึ่งอยู่ใน generation ของตัวนี้คือเป็น J segment ของทางโตโยต้าที่นำมาขายในบ้านเรา และหลายคนอยากรู้ว่าราคานะครับรถสวยอย่างนี้นะครับดู body ภายนอกแล้วได้สีดำนะครับรถสวยอย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่นะครับก็อิงราคาตลาดเหมือนเดิมนะครับอยู่ในบ้านเราก็ ลงขายก็ประมาณสิบกว่าคันนะครับนับคันได้นะที่เท่าที่ลงขายในตลาดสำหรับเจ้า Harrier สองสี่ศูนย์ในในปีเดียวเดียวกันนะประมาณสิบกว่าคันคันนี้ผมสนนราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็เป็นรถที่ ไม่ช้ำนะครับใช้งานน้อยแล้วก็พูดง่ายๆคือถ้าหลับตาฟังเสียงเครื่องสตาร์ทเนี่ยก็แคมรี่ สองจุดสี่ ดีๆนี่เองนี่แหละนะครับ นะเหมือนที่ผมบอก คือ หลายคนจะตกใจ ใช้งานไม่ไม่คุ้มเลยเหมือนที่ผมบอกคือมีรถหลายคันนะ นายมีรถหลายคัน ซึ่งคันนี้เองใช้งานเวลาไปซื้อของอะไรพวกนี้เพราะว่ามันเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้านะครับแล้วมีที่เก็บคุงเก็บกลิ่นด้วยนะไม่หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่กิโลเมตร สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ระบบหน้าปัดนี่สมบูรณ์นะครับระบบหน้าปัดนี่สมบูรณ์ คือไม่มีไฟอะไรโชว์นอกจากไฟที่ผมไม่คาด belt กับไฟเปิดประตู นอกนั้นนอกนั้นนี่คือมาแบบสไตล์แบบเดิมๆนะครับพวกระบบองค์ระบบแอร์เนี่ยมาแบบเดิมๆนะครับปุ่มพวกนี้อาจจะมีรอยกงรอยกดก็ตามอายุ แต่ว่าคันนี้ดีหน่อยที่ ไม่ลอก นะครับโดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ นะครับอันนี้คือพ่นเก็บไว้แหละนะครับพ่นเก็บไว้แล้ว ตัวนี้คือจะลอกอันดับต้นนี้คือไปถอดพ่นเก็บงานมาโดยทศวิทย์การเบาะนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นะครับปุ่มนะครับปุ่มเปิดประตูท้าย นะครับ power door นะครับปุ่มปิดไฟเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันที่สำคัญก็คือมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ผมเองก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานนี่แหละนะครับ ก็คือปุ่มที่มันเป็นตัว reset นะครับ power door คือประตูท้ายที่เป็นประตูเปิดเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ นะ เดี๋ยวมันจะมีตัว reset อยู่ตรงเก๊ะนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เคยสังเกตนะพอมีประตูมันค้าง ผมก็เลยโทรไปถามพี่เขาที่อยู่กรุงเทพไปแหละนะครับ ที่เขาเล่นรุ่นนี้เขาบอกว่าอยู่ตรงนี้จริงๆผมก็เพิ่งรู้นะหลายคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าผมแชร์ผ่านคลิปนี้ก็แล้วกัน ซึ่ง เจ้า midsize SUV อย่าง Harrier สองสี่ศูนย์ จี เนี่ย อัตราบริโภคน้ำมัน อัตราเร่งเครื่องเกียร์เนี่ยก็ feel feel คล้ายๆ ใกล้เคียงกันกับ Camry แต่มันจะได้ feel ในทัศนวิสัยคือมันนั่งสูงกว่า นะครับมันนั่งสูงกว่า อารมณ์ประมาณมันอยู่ตรงกลางระหว่างตัวตัว D segment คือในกลุ่มของ Camry Accord และก็ตรงกลางระหว่างพวก พี พี วี นะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับไม่เตี้ยไม่สูงมากทัศนวิสัยในการมองเห็นดีมากกระจกบานหน้าที่ กว้างอลังการ และก็รถคันนี้ไม่ติดแก๊สนะไม่ติดแก๊สเพราะหลายคนตกใจได้ยินว่า สองจุดสี่ เบนซิน นะตัวนี้นะครับ สองจุดสี่ เบนซิน สองพันสามร้อยหกสิบสอง ซีซี สี่สูบเบนซินล้วนๆนะครับหนึ่งร้อยหกสิบ ม้าเกียร์สี่ สปีด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่ภายในสวยดูดีไม่ช้ำนะรถบอกแล้วรถไม่ช้ำ ผมว่าถ้าในตระกูลของเจ้า Harrier เองเนี่ยนะครับรถสิบกว่าปีได้สภาพอย่างนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดาแล้วก็เป็นรถสีดำที่นะครับดู ดูที่สลงซันรูฟที่สีหลังคาก็รู้นะครับถ้ารถแบบจอดถ้าจอดไม่รักษาจอดตากดงตากแดดเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วนะครับงอกลอกต้องทำสีใหม่ อันนี้คือ คันนี้มีโรงจอดรถประจำอยู่ที่บริษัทนะครับถ้าใครมาเห็นคันนี้ก็จะมีโรงจอดรถส่วนตัวเขาจอดอยู่ด้านหลังนะครับคันนี้ไม่ได้จอดโชว์ขายอยู่ด้านหน้านะตอนนี้คือซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับพร้อมใช้เลยไม่ต้องไปเผื่อซ่อมอะไรแล้วนะเพราะว่าคันนี้เองเนี่ยก็ใช้งาน น้อยไม่ช้ำนะครับก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะแค่นั้นเองนะครับก็ซึ่งคันนี้ก็ เซ็ตมาพร้อมใช้งานตลอดเวลา นะใครอยากจะได้ Harrier สวยๆ นะประวัติดีๆรู้ที่ไปที่มาชัดเจนนะครับนี่อันนี้เป็นอันนี้ผมปิดไว้แต่ว่ากล่องอันนี้มันจะเป็นกล่องกล่องเก็บนะครับกล่องเก็บเก็บของก็ได้นะครับเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงก็ได้หรือเก็บของเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปได้เพราะว่าพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับบางทีบางทีตัวกั้นนะครับตัวกั้นมันอาจจะ มันอาจจะอะไรนะ กลัวกลิ่นเข้าไปในรถก็เอาไปซ่อนนี้ก็ได้จริงๆเขาเขากั้นไม่ให้กลิ่นเข้าไปในรถแหละตัวนี้นะครับแต่เราไปออกกำลังกายไปซื้อข้าวซื้อของไปตะลงตลาดตัวนี้คล่องตัว ใช้งานสะดวกสบายประตูหลังไฟฟ้า อืม นี่ ติดมาซะ นะครับไม่ต้องสับสนนะไอ้สอศักดาบอกไปแล้วนะครับตัวนี้เป็น อ่า Toyota Harrier สองสี่ศูนย์ G นะครับแกะโลโก้ตัวเดิมออกใส่โลโก้ Lexus อาร์ เอ็กซ์ สามร้อยเข้าไป <laughs> ไอ้จริงๆเมื่อก่อนเขาก็ออกมา ออกมาเอ่อโตโยต้าออกมาจริงๆเนี่ยก็บางทีศูนย์หรืออ่าเซลล์เนี่ยเขาก็จะแถมนะ แถมตัวโลโก้นี่แหละมาด้วยนะครับบางทีเจ้าเจ้าตัวเองเนี่ยเจ้าของรถเองไม่ไม่ได้ซื้อติดเพิ่มนะเท่าที่ผมเคยได้ยินคร่าวๆมาเนี่ยคือเขาแถมมาเขาแถมมากับ กับตัวรถตั้งแต่วันออกเลยนะครับตั้งแต่วันออกเลยนะครับเบาะเบาะไฟฟ้าสองข้างนะครับเบาะไฟฟ้าสองข้างโอ้ ฟอร์จูเนอร์บ้านเราอายนะเนี่ยนะครับสมัยก่อนผมซื้อ แม็กท็อปอยู่ล้านเท่าไหร่ล้านหกล้านเจ็ดนะให้มาข้างเดียว นี่นะครับผมเพิ่งรู้ว่าไอ้ปุ่ม ไอ้ปุ่ม reset อ่ะมันอยู่ นะโอ้มันไปซ่อนไว้อย่างนี้โอ้โหถ้าใครไม่เคยใช้หรือไม่เคยสังเกตเนี่ย ไม่เห็นแน่นอนนะครับปุ่ม reset ประตูท้าย มันมาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เอง นะ นี่ รถบ้านเขานำเข้ามาเมื่อก่อนก็เท่าไหร่สามล้านกว่าบาท นะสองจุดเก้าเก้าล้านหรือสามจุดสองล้านเนี่ยผมจำราคาแน่ๆไม่ได้กระจกกระจกออโต้ที่ให้มาครบหมดเลยนะ คือจริงๆถามว่าถ้าบ้านถ้าบ้านเขาก็ถือว่าเป็น mid-size SUV ที่เป็นรถตลาดทั่วไปแต่ว่าบ้านบ้านเรานำเข้ามาตั้งว่าสมัยก่อนเองก็ ทุกวันนี้แหละอาจจะรวมถึงกำแพงภาษีด้วยแต่ในเมื่อมันผ่านมาแล้วนำเข้ามาแล้วเสียภาษีถูกต้องทุกอย่างมาเป็นมือสองเป็นรถ second hand แล้วราคาพอฟัง ไปได้เร้าใจแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ปกติ นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ปกติซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเจ้า Harrier สองสี่ศูนย์ G ปี สองพันเจ็ด นะครับหรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบ คันนี้ได้สีดำสวยๆประวัติดี รถนี่อันนี้ขนาดยังไม่ได้เคลือบสีนะ เพราะว่าจะมีพนักงานเช็ดอยู่ทุกเช้านะครับเช็ดอยู่ทุกเช้าจอดอยู่ที่โรงจอดรถด้านหลังนะใครที่อยู่ใกล้นะครับอยากจะเดินทางมาชมรถตัวจริงหรือมาลองขับหรือให้ส่งที่ไหนก็ว่ากันนะครับผมว่าหาสภาพที่สมบูรณ์อย่างนี้ยากนะครับสำหรับเจ้า Harrier สองสี่ศูนย์ G คันนี้นะครับใครที่อยากจะได้ก็โทรหาส.ศักดาสายตรงได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับเบอร์โทรและก็ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับขอบคุณ สองแสน subscribe ที่ติดตามกันมาตลอดยาว สามสี่ ปีที่ผ่านมาที่เราทำช่อง YouTube นะครับไปที่ สองแสน sub แล้วเราจะไปที่ สามแสน ไปด้วยกันนะครับมีรถดีๆมีรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงมาเล่าให้ฟังตลอดนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปอาจจะกลับสู่เส้นทางเดิมนะครับเข้าสู่หน้าหนาวไปออฟโรดแล้วนะครับมาสาย mid-size SUV อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็พอมีข้อมูลประมาณนี้นะครับสนใจก็ติดต่อส.ศักดาได้เลยสวัสดีครับ